ยืนเหรอ โอเคสวัสดีครับผมคราวนี้ตอนพิเศษนี่เป็นรองเท้าอันหนึ่งที่ผมใช้จริงใช้จนแบรนด์เนี่ยโทรมาติดต่อแล้วบอกว่าอยากจะให้ลองทุกรุ่นมาเลย โอเคเข้ามาสู่รายการชมไปบ่นไปยี่ห้อเนี้ยบอกไว้ก่อน เขาบอกให้อ่านแบบ VING VING แต่มันคือวิ่งนั่นแหละผม รู้จักโดยน้องชายผมเนี่ยผมจะไปทำพิธีอุมเราะห์ในพิธีอุมเราะห์เนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังนิดหนึ่งคือต้องเดินทางไปมักกะฮ์พิธีเนี่ยกิจกรรมหนักสุดเลยก็คือการเดินเนี่ยหนักสุดวันหนึ่งตกประมาณ 20,000 กว่าก้าวต่อวันยุคแรกๆที่ผมไปเนี่ยเท้าแตกเพราะเดินเท้าเปล่ากับหินอ่อนจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่เท้าเปล่าก็ได้เสร็จปั๊บเดินจากที่ทำพิธีกรรมกลับมาสู่โรงแรมวันละ10 รอบไปกลับมา slender เลยตีนระเบิดระเบิดเลยทีหนึ่งนะครับน้องชายบอกพี่โตไปเจอยี่ห้อหนึ่งเว้ยพี่โตยี่ห้อคนไทยน้องผมบอกว่าพี่โตไอ้เจ้าของนี่มันทำแล้วมันให้นักวิ่งอาชีพระดับโลกเนี่ยเอาไปใส่กันเว้ยแล้วก็วิ่งกันเข้าชนะเส้นชัยกันไปหมดเลยผมว่าคิดให้เขาโม้ผมก็เลยเอาแล้วก็ซื้อรุ่นนี้สีนี้ด้วยรุ่นนี้คือรุ่น Kilion 1.5 เป็นรองเท้าแนว sandal นะครับผมใส่คู่นี้ไปอุมเราะห์ก่อนไปทำพิธีศาสนาซึ่งพิธีศาสนาผมอาบน้ำละหมาดเนี่ยผมก็ต้องเอาน้ำเปียกเท้าแต่ว่ามีผมสามารถที่จะลูบถุงเท้าได้โดยที่ไม่ต้องถอดถุงเท้าภายใน1วันนะผมก็ลูบตรงนี้ได้เลยนะครับบวกกับว่าเวลาผมเดินเร็วเนี่ยปิดตรงนี้แล้วมันทำให้รองเท้าไม่หลุดเวลาคนเบียดกันแน่นๆเนี่ยตอนเวลาแน่นๆเนี่ยเขาเหยียบส้นผมอะไรเงี้ยมันไม่หลุดความรู้สึกแรกนะครับแล้วกูจะใส่อันนี้ก่อนทำไมเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอาอีกอันนึงรีวิวให้ก่อนอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้พูดถึงผมมาใส่อันนี้ไปอันแรกแล้วก็ผมงงว่าตอนแรกคิดว่าเป็นไอ้โฟมเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเด้งแล้วก็มีแรงส่งซึ่งอันนี้ผมชอบมากเวลาโฟมมันเด้งแล้วมีแรงส่งยี่ห้ออื่นที่ทำมาเนี่ยมันแบบมันไม่มีความรู้สึกเลยมันห้วนนะมันเป็นโฟมแบบยังไงก็ไม่รู้นะแต่อันเนี้ยซึ่งเนี่ยพอใส่มาเนี่ยผมใส่ไปรีวิวโรงแรมที่เขาใหญ่กับรถ EV เนี่ยคนแห่กันถามว่าผมใส่รองเท้าอะไรเนี่ยแค่ใส่นี่ก็เท่แล้วใช่ไหม เพราะว่าทรงมันสวยนะครับทรงมันสวย เบาแล้วก็ส้นเนี่ยจับส้นดิจะเห็นความยวบป่ะเห็นไหมมันจะเด้งอันนี้ถือว่าแน่นสุดในรุ่นนะเท่าที่ผมลองนะแต่ว่ามันใส่สบายอันนี้ผมใส่ไปอุมเราะห์ใส่ไปเล่นน้ำตกแล้วก็ไป เขาใหญ่เขาก่อนคนขอรีวิวเยอะมากเป็นเหตุที่ทำให้รู้จักกับเจ้าของนี้นะครับเนี่ยดูดิใส่กางเกงสีกากีเป็นแบบกางเกง ชิโนเนี่ยเดินเล่นนะเพราะฉะนั้นนี่ มีถุงเท้าเขาด้วยเหมาะกับคนที่อึดอัดร้อนเท้าผมว่าไอ้ตัวนี้มันเปิดใส่ถุงเท้าก็ได้ไม่ใส่ถุงเท้าก็ได้ร้อนเท้าแล้วก็ลองช้ำเจ็บนิดนึงผมว่าเวลามาลำเด้งอะได้เหมาะกับผู้หญิงและผู้ชายใส่ลำลองสบายๆอันนี้โอเคเลยนี่ ใส่ไปเที่ยวในลำธารอะไรเงี้ยเดินป่าหนักนี่อาจจะต้องระวังปลิงอะไรอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าไปเล่นน้ำเล่นทะเล แล้วก็จะใส่รองเท้าเนี่ยไอเนี้ยโอเคแต่รวมๆแล้วผมคิดว่า เหมือนผมนะเอาเป็นว่าคนรุ่นผมเนี่ยใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไปดีเขามีให้เลือกประมาณ10สีนะสีขาวสีดำสีครีมสีฟ้าสีส้มสีอะไรแต่มีอะไรอันนี้คือคิริออนแล้วเป็นรองเท้าที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของ VING ใครชอบแนวนี้แนวเพรียวกระทัดรัดใส่สบายเด้งแล้วก็โปร่งหมายถึงลมมันผ่านได้ง่ายเนี่ยลองไปดูคู่นี้นะครับคิริออนจาก VING เจ้าของเพิ่งบอกผมเมื่อวานนี้ว่าเขาได้ รางวัลนวัตกรรมดีเด่นแห่งประเทศไทยปีนี้ได้มาจากคู่ไหนเขาได้มาจากคู่นี้คือรุ่นท็อปเขาคือรุ่นนี้เขาชื่อรุ่นนิรันดร์นี่รันเอาไป run นี่เอ้ยนี่มัน run นี่ว่าวิ่งนี่ว่านี่รันราคาสูงมากเพราะอะไรเพราะคู่นี้คือเป็นการเลียนแบบคู่ที่เขาใส่วิ่งแล้วก็ชนะทีนี้พอเขาไปพัฒนาขึ้นมาให้มีความหนาขึ้นมันจะได้เด้งขึ้นบวกกับตรงกลางไอเนี่ยใส่คาร์บอนไฟเบอร์เป็นเขาเรียก Kevlar ความแข็งสูงแล้วก็มันทำให้เวลาเหยียบเนี่ยนุ่มยวบลงไปแล้วเสร็จปั๊บถึงจุดหนึ่งมันดีดคืนตัวทรงรองเท้าจึงทำให้คนเนี่ยมันกระเด้งไปข้างหน้าเวลากระแทกเนี่ยไม่เจ็บแต่เวลาพอออกตัวเนี่ยมันไปจึงทำให้เป็นรองเท้าวิ่งตัวจริงอันนี้ไอ้ตัวนี้แพงสุดของเขานักวิ่งเคนยาใส่แล้วได้แชมป์ก็จะมีถุงเท้าอันนึงเป็นของเขาเนี่ยเป็นกลีบถุงเท้านี่เขาเรียก Tabi socks เขาจะแยกนิ้วโป้งออกมาเพื่อให้ใช้กับรองเท้าวิ่งอันนี้มันจะได้หนีบได้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ดูเจ้าของบอกไปเจอฝรั่งที่นิวยอร์กให้เขาลองใส่ดูเขาแบบรองเท้านี้แม่งมีตั้งแต่เมื่อไหร่วะงงมากแต่คนไทยเราเคยเห็นแล้วล่ะเราเห็น5นิ้วเลยถุงเท้าเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างหนานะรับแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ทรงในตรงนี้ยกสูงนิดนึงเฮ้ยถุงเท้านี่ดีเว้ยมีข้างหลังเนี่ยกันมันกัดแล้วก็ตรงนี้หนีบเพื่อไม่ให้มันเสียดสีมากนักแล้วก็หนีบได้ด้วยเนี่ยดูความเด้งของคู่นี้ดูความยวบแล้วก็ดีดเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ตากล้องตกใจเลย <laughs> ฮึบดูเด้งดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้เด็กวิ่งดีนะโอ้มันเด้งจริงนะเนี่ยผมมาเพิ่งได้ลองคู่นี้นะโอ้นี่นิรันดร์นิรันดร์เดี๋ยวผมต้องเอาคู่นี้มาลองออกกำลังกายสักทีดิอันเนี้ยเหมาะกับนักวิ่งนักออกกำลังกายตอนเช้าเดินไกลวิ่งเหมาะเพราะว่าความนุ่มแล้วก็ความเด้งเนี่ยสูงราคามันแรงมันเหมาะกันนี่ออกแบบมาเพื่อ performance เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่เล่นแฟชั่นไม่ใช่นี่เฉพาะทางนิดหนึ่งอันนี้คือรองเท้าอีกคู่หนึ่งรุ่นนี้จาริกจาริกว่าอะไรบอกคนนี้กูไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าแปลว่าแสวงบุญภาษาไทยหรือสันสกฤตอะไรสักอย่างนะพอผมกลับมาจากอุมร้อนแล้วก็ไปเขาใหญ่เนี่ย contact มาจากเจ้าของแล้วไปทำรายการ EP หนึ่งของคำโตๆไปดูโรงการเขาเขาเปิดตัวคู่นี้มาให้ผมใส่ซึ่งคู่นี้หลังๆผมใส่บ่อยมากเป็นรองเท้าที่ใส่ได้กับทุกชุดนะครับชุดข้างนอกแล้วมันไม่ได้ดูว่าเป็นแตะหรือเป็น sandal มันดูเรียบร้อยปกติถ้าเป็นรองเท้าที่มีหุ้มส้นเนี่ยส้นเนี่ยมันจะเหยียบไม่ได้แล้วถ้าเหยียบรองเท้ามันจะพังแต่อันเนี้ยดูดิผมเหยียบโคตรง่ายเลยแล้วเวลาผมไม่เหยียบมันคืนตัวทันที ไม่มีรอยพับนะครับโอเคอันนี้รองเท้าใหม่จริงแต่รองเท้าผมที่มันไม่ได้ใหม่ที่ใช้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไม่มีรอยพับนะและเหยียบง่ายมากเบามากผมสมมติผมจะอาบน้ำละหมาดเนี่ยผมก็แค่ละหมาดผมก็ออกมาอย่างนี้ แล้วผมก็ลูบ เสร็จแล้วผมใส่เข้าไป ง่าย นะครับแล้วทรงดูเห็นไหมใส่ไปไหนมาไหนมันได้ความเด้งดูมันมีความยวบอยู่บ้างนะครับไอเนี่ยเบาไปหมดเลยแล้วก็เดินเนี่ยไม่เมื่อยส้นเวลาเดินระยะไกลไปไหนมาไหนแล้วก็ใส่สบายอันนี้หลังๆผมใส่ตัวนี้บ่อยถ้าคนเห็นจะเห็นหลังๆจะเห็นผมใส่นี้นี่คือคู่ขายดีอันดับ2คือรุ่น Jarix อันนี้เบาๆกว่าทุกคู่เลยเป็นข้อดีที่ผมชอบเบาๆเหมือนไม่ใส่อะไรเลยแต่ว่าดันเด้งด้วยนะมีรูพอสมควรนะครับเพื่อให้ระบายอากาศเนี่ยมีรูพอสมควรคือเชือกหลอกเนี่ยก็มีรูข้างหน้านี่มีรู ข้างหลังมีรูตรงนี้มีรูถ้าบอกว่ากันน้ำ 100% ไหมไม่เพราะน้ำมันเข้าตามรูได้นะครับแต่ว่ากันได้สูงขนาดนี้ สูงขนาดนี้สะดวกมากคู่นี้นะแล้วก็ made in Thailand ไงแล้วเหมาะกับคนที่ยืนทำอะไรนานๆเช่นหมอเนี่ย เวลาผ่าตัดเนี่ยยืนทีเบาๆนะ2ชั่วโมงหนักๆเนี่ย20ชั่วโมง18ชั่วโมง17ชั่วโมงมันเหมาะเพราะว่ามันรองช้ำแล้วมันทำให้ยืนนานๆส่วนใหญ่นะสังเกตดูเขาจะใส่ยี่ห้อฝรั่งยี่ห้อจระเข้เนี่ยนะแต่ยี่ห้อจระเข้เนี่ยมันแข็งกว่านี้นะผมแนะนำพวกหมอๆเนี่ยลองดู พวกเชฟของบริษัทผมเนี่ยใส่กันหลายคนหรือแม้กระทั่งโรงงานอาจจะใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่โรงงานส่วนใหญ่เขาปิดสูงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นไงบ้างหมอห้องผ่าตัดนางพยาบาลพวกนี้เท่ด้วยแล้วก็สบายด้วยคู่ต่อไปที่รีวิวก็คือ Jix วิก Jix มั่วหมดแล้ว Jix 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 ไอเดียก็คือว่านี่เป็นรุ่น 9 ของเขารุ่นที่ 9 V วิ่งบวกกับ 9 โรมันกลายเป็นรุ่น Wix รุ่นนี้ผมเอาไปอุมเราะห์คราวที่แล้วกะจะใส่เองแต่ไอเชฟที่ผมพาไปด้วยไม่มีแตะ ผมเอาไปกะซัดเดินเด้งเด้งไปเลยผมต้องสละให้มันเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวมีคลิปให้ดูผมจะเอาไปด้วยนะอินชาอัลลอฮ์แต่ว่าอันเนี้ยข้อดีคือนี่เห็นปูดตรงนี้ไหมมันอัดโฟมหนักตรงนี้นิดนึงเหมือนมันปูดขึ้นมาเพื่อให้รับรองช้ำอันนี้พิเศษตรงที่ว่ามันเป็นทรงที่มันหักอย่างเงี้ยนะมันมีสไตล์นิดนึง นะครับแล้วก็ตอนที่ไปบริษัทเขาบอกเฮ้ยนี่รุ่นอะไรครับผมขอไปคู่ได้ไหมขอก่อนเลยกูไม่ซื้อขอเขาฟรีเฉยแล้วชอบเขาบอกใช่ผมสีอย่างนี้ดูนี่ผมหารองเท้าสีขาวเนี่ยไปทำอุมเราะห์มานานมากแล้วผมจะใส่คู่นี้ไปก่อนเดินทางเสร็จปั๊บไปใส่เอรอมปั๊บผมใส่นี่เลยอันนี้ผมพูดแค่สำหรับเราไปทำอุมเราะห์นะแต่ว่ามันใส่ลำลองได้หมดนะผมสังเกตมีหลายยี่ห้อที่ทำรองเท้าอย่างเงี้ย ใส่เดินไปเดินมาเขามีหลายสีนะไอเนี้ยเป็นรองเท้าที่ผมว่าเด้งแล้วก็ recovery ทั้งอัน มันมีความหนาเนี่ย ยันหัวเลยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูใส่กับรองเท้าอะไรก็สวยบางทีเปล่าๆก็ได้แต่ผมมาชอบใส่ถุงเท้าเพราะมันรู้สึกเรียบร้อยดีแล้วก็ดูความเด้งเห็นไหมดูความยวบดิรองเท้า recovery มันจะเป็นอย่างเงี้ยมาไอ้ส้นรองช้ำเนี่ยเวลาเดินกระแทกก็เยอะเนี่ยโดยเฉพาะอ้วนอย่างผมเนี่ยมันกระแทกหนักๆเนี่ยส้นมันจะเจ็บแต่พอใส่อันเนี้ยมันจบไปเลยแล้วมันหนาถึงขั้นข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเวลาเราเดินหนักๆเนี่ยจุด3จุดเนี่ยคือจุดที่เรากระแทกไอ้นี่รับน้ำหนักมากส่วนใหญ่คนลงที่ส้นก่อนใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เหมือนกันเวลาเราดันเนี่ย ไอ้เนี่ยมันสบายมากเลยนะครับแล้วก็สีขาวกับโต๊บกับอะไรเนี่ยดูดิมันดูสวยมากผมมาชอบเลยนะอันนี้คู่นี้เดี๋ยว จะมีโปรเจกต์ที่ผมจะเอาอันเนี้ยไป test ไปอุมเราะห์อินชาอัลลอฮ์เดือนหน้าเดี๋ยวมีให้ดูนะครับผมจะเอาไปใส่เดินผมเข้าใจดีเวลาไปอุมเราะห์เนี่ยผมเพิ่งจะเจอรองเท้าที่มันถูกใจกับยี่ห้อเนี่ยก็เลย collab กับเขาเลยบอกเฮ้ยมาทำแล้วก็ให้พี่น้องที่ไปทำ อุมเราะห์เนี่ยมีรองเท้าถูกสเปคในการทำอุมเราะห์เวลาเราตะวาฟอุมเราะห์เนี่ยโอเคถอดรองเท้าไม่มีปัญหาแต่เวลาเราตะวาฟสุนัตหรือซะแอร์เนี่ยใส่รองเท้าได้แล้วก็มันทำให้เราเนี่ย ตัดความเจ็บออกไปทำให้เราดูอาเนี่ยเนียนขึ้นดูเหมือนจะใหญ่นะแต่พื้นที่ space ข้างในมันก็แค่นี้แต่ที่มันดูอ้วนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรองเท้า recovery ที่ต้องการให้เราเนี่ยใส่นุ่มสบายและเจ็บรอง การเจ็บรองช้ำกับไอ้พวกจุดทั้งหลายที่สัมผัสกับพื้นมากที่สุดนะครับ นะอ่ะอันนี้รุ่นธรณีธรณีภาษาไทยแปลว่าอะไรพื้นดินเบามากนะครับแล้วก็มีงงตรงนี้แต่มันดูเป็นสำหรับผมมันดูมันเหมือนรองเท้าผู้หญิงแม่บ้านใส่ในบ้านได้มีสายให้รัดส้นด้วยอยากจะวิ่งอย่างนี้อีกก็เชิญนะครับเมียผมมาสั่ง3คู่เขาใส่เดินในบ้านไอ้นี่มันจะไม่ร้อนเพราะมันเป็นโฟมใช่ป่ะแล้วก็มันมีความเด้งอยู่เพราะมันเป็นโฟมอุ้งเท้าเราแผ่นเท้าเรากับอันเนี้ยผมว่าคู่นี้โดนใจหลายคนเพราะว่าความเบากับความเด้งมันเหมือนกับมันพอดีกันตรงกลางแล้วนี่มันไปดันช่วงตรงกลางของเท้ามากกว่านะมีความเด้งเห็นไหมเห็นไหมพื้นข้างหลังหนา3เซนนะส้นหน้าเนี่ยเนื่องจากไม่ได้เอาไปวิ่งซะส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปเพิ่มตรงข้างหน้ามากนะแล้วก็รองเท้าเขาไม่ค่อยจะลื่นนะผมว่ามันเก็บความลื่นได้พอสมควรใส่เข้าห้องน้ำแต่มีอะไรเนี่ยอันนี้ได้รุ่นเนี้ยคือมันเผื่อคนไม่ถนัดคีบนี่คือรุ่นแรกเขาผมไม่มาพูดถึงเลยซึ่งบางคนอาจไม่ถนัดเช่นผมเนี่ยไม่ถนัดคีบชอบอย่างนี้ก็จะรัดส้นให้แล้วก็ไปมันกลายเป็นกึ่ง sandal นิดนึงแต่ว่าตัด option ไปเพื่อใช้อย่างอื่นได้แต่มีคาดมาให้อ่ะธรณีนะครับลองดู ทีนี้มาคู่ต้นตำรับเจ้าของเขาบอกว่าคล้ายคลึงกับที่เขา ฉุกเฉินไปซื้อมาจากในสะดวกซื้อ แล้วก็ไปวิ่งจนเข้าเส้นชัยมาราธอน ผมจำไม่ได้เขาบอก 42 43 โล 50 โลประมาณนี้เขาเอาเนี่ยเข้าจนเส้นชัยได้แต่เขาไปคิดมาใหม่ เพื่อให้มันมีความเด้ง อันนี้ก็สายวิ่งเหมือนกันใช่ป่ะสาย performance ให้เด้งเบา แล้วก็เขาบอกว่าหนีบด้วยเพราะว่าเผื่อว่าคนจะ sprint หรืออะไรเงี้ย อันนี้นะครับ อันนี้มันถูกพัฒนามาเป็นอันนี้จำได้ไหมผมขออนุญาตสวมโดยไม่ใส่ไอตัวทาบินะเนี่ยโอ้โหใส่สบายนะเนี่ยมันเด้งเนี่ยดูดิทุกคู่เลยมันใส่สบายอ่ะมันพอใส่เดินอย่างนี้มันเดินมันเดินไปแต่ไม่อะไรเนี่ยเบาหยองเลยนะเวลาเดินไปปากซอยหมาแม่ง มาแล้วหนีบปั๊บ ขึ้นกระโดดขึ้นไปบนกำแพงหมาแม่งงงกวดไม่ทันเว้ยเกิดอะไรขึ้นวะเพราะกูใส่ VING ใครชอบรองเท้าแบบหนีบนะที่เคยเห็นนะแต่เบาเด้งแล้วก็สามารถวิ่งได้จริงลองไปดูรุ่น Elite 2.0 อันเนี้ยอีกรุ่นหนึ่งผมยังไม่เคยลองไม่เคยเห็นแต่ถ้าที่ดูนะผมชอบตรงนี้รุ่นอะไรนะเมคิมันดูแบนๆเรียบๆดิมัน ดูสวยดิเห็นไหมผมว่ามันเหมาะกับเท้าเอเชีย ฝรั่งมันเท้าแคบคนเราเนี่ยมันออกบานบานหน่อยนิดนึงเท้าเอเชียผมลองใส่ดูใส่มาแล้วนะนี่ โอ้เหมือนที่คิดไว้เลยพื้นเวลามันเรียบแบนอย่างเงี้ยผมชอบแล้วดูความเด้งดิ้งเด้งคู่นี้แหมถ้าทำแบบคาดมาผมชอบทรงของตัวฐานเท่าที่ผมเดินนะผมรู้สึกว่าอันเนี้ย มันเน้นที่อุ้งเท้า เหมือนอุ้งเท้ามันถูกรับได้เยอะเยอะกว่าคู่นี้กันแดดตาก40องศาได้เลยแต่ถ้า41เนี่ยไม่ได้
ได้อยู่ครับเขาบอก40บวก
40บวกบวกบ้านเรานี่ก็ถ้าถึง40เพราะว่าคนละลายก่อนรองเท้านะครับสีมีสีอะไรบ้างถ้ามี Pearl White กับ Onyx Black สีเขียวนี่ก็สวยนะเนี่ยนะแจ๋วเลยครับมานี่อีกคู่หนึ่งโอ้นี่ทรงดูด้านหน้าประหลาดดีเว้ยอันนี้วารีวีวารีบำบัดดูดิสาย Recovery แต่อันนี้เนื้อโฟมจะแน่นนิดหนึ่งเท่าที่ผมดูนะวารีเนี่ยนะครับทรงเป็นไงอุ้งเท้าอีกแล้วนะครับอันนี้เป็น สองคู่หลังอุ้งเท้าแต่ข้อพิเศษของนี้คือตรงนี้มันเรียบ แล้วต้นเนี่ยเบา นะอันนี้เรียบแต่ข้างหลังเนี่ยมันกระดกขึ้นให้ส้นเราอยู่ตรงนี้แล้วก็กันน้ำจากข้างหลังกันน้ำเข้าให้มันห่อส้นเราไว้อย่างนี้แล้วข้างบนเนี่ยมันรีแลกซ์ตรงปลายได้ นะครับเมื่อกี้นี่เปิดหมดเลย เปิดหมดเลยอันนี้ ปิดหมดเลย อันนี้ ครึ่งครึ่ง ปิดหลังเปิดบนอยู่ที่สเปคใครชอบแล้วก็อันนี้ดูจะเป็น trail นิดหนึ่งรายละเอียดนะครับแล้วก็น่าจะในหินในอะไรแต่มีอะไรเดินลุกลังเนี่ยน่าจะดีวารีวีเพราะมันเป็นดูไปดูมาเนี่ยมันจะกลายเป็นทรง V เน้นที่ตัวอุ้งเท้านะครับแล้วก็อยู่ที่คนชอบมาดีอันนี้มาเป็นอันนี้วาริโอวาริโอเพราะดูมันเหมือนกลมเหมือนโอเลยกลมดิกเลยรุ่นนี้แผนก R&D Research Development ของผมห้องครัว Research เนี่ยใส่ทุกคนเราซื้อรุ่นนี้มาใส่ทุกคนเพราะว่าใส่สะดวกแล้วก็ไม่ลื่นยืนนานๆแล้วก็กันเปียกนะครับแล้วก็ถอดสวมง่ายนะครับอันเนี้ยห้อง แลบทั้งหลายเนี่ยผมว่าอันนี้ได้ถ้าไม่มีกติกาว่าส้นห้ามเปิดอันนี้โอเคแต่พอใส่มาเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่า ความเด้งมันเป็นส่วนสำคัญเน้นใส่เบากันน้ำแล้วก็แน่นนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าคนที่อยู่นี้ใส่ของประเภทนี้น่าจะเป็นคนที่ใส่ยืนมากกว่าใส่ยืนทำงานและกันการถูก ปนเปื้อนสกปรกในเท้าพื้นนี่สังเกต มันจะ กันลื่นนิดหนึ่งนะครับอันนี้วาริโอวาริโอเสร็จแล้วก็มาเป็น วาริเอสวาริเอสวาริเอสเนี่ยมันเป็นระหว่างมันคือตัววาริวีเนี่ยลายสังเกตจากข้างในจะคล้ายๆกันเป็นวาริวีที่ไม่คีบแล้วก็หน้าเชิดนิดหนึ่งเพื่อให้ กันน้ำเข้า อันนี้เบอร์เล็กไปหน่อยวะ อันนี้ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยถนัดแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู อันนี้จะเด้งกว่าตัว Vario นะจะนั่นกว่า ฟังก์ชันมันก็คือว่าเหมือน Vari V นะ 3 คู่นี้ เป็นซีรีส์เดียวกัน Vari ซีรีส์ Vari Vario Vari V Vari S ลองไปดูนะครับ ลองจัดดูผมรีวิวให้ประมาณนี้นะครับ ผมอยากให้สนับสนุนคนไทยที่ทำงานแบบกะโค่นฝรั่งอ่ะนี่ผมชอบต้องงี้ไม่ใช่ว่ากูคนไทยแล้วหงอไม่ได้นะครับเราต้องกะเราเป็นคนเหมือนกันต้องมีกลืนเหมือนกันทำให้เต็มที่ให้สุดไม่ได้ก็เลิก ถ้าได้ก็ทำต่อไปถ้าให้ผมเลือกนะครับที่ผมใช้เลยนะครับอันดับ3ตอนนี้นะตัวนี้คิริออนเพราะว่าคิดว่าใส่ เที่ยวและลำลองได้ในอันเดียวอันนี้ได้อันดับ1ของผมเอาอันดับ1เลยอันดับ1ไปก่อนแล้วค่อยมา2ไอ้นี่มันเป็นอันดับ1ก็คือรุ่น Jarix เพราะว่า ผมใส่คู่นี้มากสุดผมใส่มาคำโตๆอย่างเงี้ย Company B ไปที่แท้ไปที่ร้านอาหารพาลูกไปเที่ยวอันนี้ มาที่อันดับ2ก็คือคู่นี้เพราะว่า1ใส่เดินทำสวนในบ้านแล้วก็ไม่รองช้ำไม่เจ็บเดินไปมัสยิดได้ใช้ทั่วไปแล้วกันทำสวนรดน้ำต้นไม้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยผมจะใส่คู่นี้เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็สลิปง่ายมันก็ดูว่าไม่เถื่อนมากนะมันดูคนดูมันก็เรียบร้อยเหมือนกันเป็นกันไว้โตรวมๆนะครับผมพูดนะยี่ห้อนี้เน้นเด้งใส่สบายเพราะฉะนั้นที่เหลือมันอยู่ที่ว่าใครอาชีพอะไรใช้เพื่ออะไรมากกว่าหรือถ้าใครอยากจะเห็นวิ่งเนี่ย collab กับเนื้อแท้คำโตๆอยากจะให้ผมคุยกับ CEO เจ้าของของวิ่งแล้วมาทำรุ่นของผมโดยพิเศษพูดมาลองบอกแล้วกันว่าผมมีสไตล์อันนึงที่ผมอยากทำมากดูดิว่าคุณเวย์เขาอยากทำกับผมหรือเปล่าใครต้องการอยากจะให้มีสไตล์ซีรีส์ของผมโดยเฉพาะเนี่ยเขียนมาในคอมเมนต์เจ้าของเขาดูอยู่เขาบอกเอ้ยคุณโตทำด้วยกันแล้วกันเจ๊งไม่เป็นไร ลองคอมเมนต์แล้วกันแล้วเขามีเสียงมาดูดีๆเนี่ยเดี๋ยวทำ collab กันอินชาอัลลอฮ์นะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าชมไปบ่นไปครับดูว่ามีเรื่องอะไรติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ